คลิปนี้สำหรับคนที่กำลังเลือกประกันโรคร้ายของกรุงไทยแอกซ่าอยู่นะคะ เทียบเป็น iShield กับ iCare นะคะ iShield เลือกระยะเวลาชำระเบี้ยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5 ปี 10 ปี 15 ปี หรือว่า 20 ปีค่ะ คุ้มครองต่อยาวๆ จนถึง 85 ปีเลย ส่วน iCare นะคะ ไม่สามารถเลือกระยะเวลาชำระเบี้ยได้นะคะ แต่ก็คุ้มครองต่อยาวๆ จนถึง 85 ปีเหมือนกัน ก็คือจ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆเลยค่ะ แผน iShield เนี่ยก็จะทำยากนิดนึง จะรับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรมาก่อนค่ะ แต่ถ้าเป็นแผน iCare เนี่ย ถ้ามีโรคประจำตัวมาก่อนแล้ว อย่างเช่นเป็นไทรอยด์หรือว่าเป็นเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะคะ ยังสามารถทำแผน iCare ได้อยู่ค่ะ ตรวจเจอแล้วจ่ายให้ตั้งแต่ระยะแรกเหมือนกันค่ะ ฝั่ง iShield เนี่ยจะจ่ายให้ตั้งแต่ระยะแรกนะคะ 25%ถ้าเป็นระยะกลาง หรือเป็นระยะลุกลามเนี่ยจะจ่ายให้ 100%ของทุนประกันที่ทำไว้ค่ะ iCare ถ้าเป็นระยะแรกจ่าย 25%ถ้าเป็นระยะกลางจ่าย 50%ถ้าเป็นระยะลุกลามจ่าย 100%ค่ะ iCare คุ้มครอง 90 โรคร้ายค่ะ คุ้มครองให้ 5 กลุ่มนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มหัวใจ กลุ่มมะเร็ง กลุ่มอวัยวะสำคัญ กลุ่มสมอง แล้วก็กลุ่มอื่นๆ ตามที่ระบุในเล่มกรมธรรม์ค่ะ ถ้าในเด็กจะคุ้มครองให้ 100 โรคร้ายค่ะ iShield คุ้มครอง 70 โรคร้ายค่ะ iCare เบี้ยปรับเพิ่มทุกๆ อายุที่ลงท้ายด้วยเลข 1 กับเลข 6 ค่ะ iShield เบี้ยคงที่ค่ะ จุดที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแผน iCare เป็นเบี้ยจ่ายทิ้งค่ะ ส่วนแผน iShield เนี่ยจะเป็นเบี้ยเก็บออมในเล่มค่ะ ครบสัญญารับเงินก้อนค่ะ ทั้ง 2 แผนสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจเลือกประกันโรคร้ายอยู่นะคะ หากต้องการเช็คเบี้ยสำหรับ 2 แผนนี้พิมพ์เพศพิมพ์อายุไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ